พี่จ๋าพี่สิ่งที่พี่ช่วยเหลือคนไปนะคะ มันเป็นวิธีที่ผิดนะคะ ถึงแม้ว่าการทำโบเนี่ยจะเป็นการทำอาชีพเสริมที่มันดูแล้วมันง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเราทำเป็นแล้วเราไม่สามารถหรือว่าเราไม่มีเวลาที่จะไปสอนเพื่อนของเรานะคะ ให้ทำสวยเหมือนเรานะคะ อย่าเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนจะเสียเวลาเราก็จะเสียเงินนะคะ กับค่าอุปกรณ์ค่าริบบิ้นพวกนี้นะคะมาดูกันเลยนะคะ เขาพับข้างๆเนี่ย พับนิดเดียวเองนะคะ จริงๆแล้วมันต้องพับ ให้มัน ขอบตรงเนี้ยให้มันมาถึงก้น ของริบบิ้นตัวเนี้ย แต่ว่าพับนิดเดียวอ่ะให้ดูใกล้ๆดูใกล้ๆเห็นไหมเห็นไหม อ่ะ แล้วอันนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกัน การที่เราพับนิดเดียวเนี่ย มันจะทำให้ขอบตรงเนี้ยมันชี้ขึ้นฟ้าแบบนี้นะ ขอบมันชี้ขึ้นฟ้าเนี่ยมันจะไม่สวย ตามจริงแล้วขอบมันจะต้องมนมน ลงไปข้างล่างแบบนี้ นะคะ อันนี้ก็พับไม่ค่อยถึง แต่ว่าฝั่งนี้ยังดูดีกว่าฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ยิ่งตัวนี้ก็ยิ่งไปใหญ่เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม ขอบตรงนี้เห็นไหม มันพับนิดเดียวนะเหมือนกับว่าเราแค่ทำแบบนี้คล้ายๆกับว่าเราแค่ทำ พับครั้งเดียวแบบนี้คล้ายๆแบบนี้นะคะ แล้วก็การติดกาวก็ไม่เรียบร้อยนะคะ ไม่สวยนะ การติดกาวก็ทำไมจะต้องเอาหางโบไปติดด้วยนะคะ มันไม่จำเป็นที่ต้องเอาหางโบไปกองรวมกันแบบนี้นะคะ ถ้าเอาหางโบไปติดกาวด้วย มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ มันก็ จะชี้ไปกับโบอ่ะ มันก็จะชี้ไปทางโบอ่ะ ต่างคนต่างก็ไปฝั่งตัวเองอ่ะ นี่คือการไม่ได้ฝึกนะ ก็เพราะว่ามีความคิดว่ามันง่าย มัน ไม่ยากนะคะ